เริ่มแล้วนะครับหนุ่มเกษตรเริ่มทำงานแล้วพี่ๆเพื่อน นะครับ หลังจากที่เรา ไปเคลียร์ธุระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซื้อพวกที่นะครับ ซื้อที่ดินซื้อ อะไรไว้นะครับ ผมก็ไปเคลียร์นะครับใกล้จะเสร็จทุกอย่างแล้วแหละใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็มา ตัดไม้ทำไม้กัน พี่ๆเพื่อน อัปเดตกันไปนะครับ พอดีเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ได้ผสมดินปลูกนะครับ มี FC พี่เพื่อนนะครับทักถามเข้ามาหลายท่านเลยนะครับ อยากได้ดินปลูกนะครับ สูตรหนุ่มเกษตร พอดีเรามีดินปลูกนะครับ สูตร หนุ่มเกษตรนะครับหนุ่มเกษตรมาทำนะครับ เต็มรูปแบบพี่เพื่อนนะครับ แล้วก็จะมี เครื่องผสมดินปลูกนะครับ ทุ่นแรง พอได้ทุ่นแรงเราหน่อยเนาะนะครับ โดยที่ การผสมมันจะได้ ผสมแบบเข้ากันดี เนี่ยก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ แบบกระทัดรัด อยู่ในบ้านมั้ง อันนี้ก็จะปลูกไม้กัน ตัดไม้ปลูกไม้นะครับทำเล็กๆน้อยๆไปก่อน นะครับ เมื่อกี้เพิ่งไปทำบุญมานะครับ ไป ทำบุญไหว้เอาหัวหมูไปไหว้ นะครับ ที่เราได้บน สารว่ากล่าวบนนะครับ บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ หลาย ๆ อย่างนะครับ ให้มันราบรื่นเกี่ยวกับ ธุรกิจเราหรือ หลาย ๆ อย่างนะครับ ที่เราทำนะครับ เราหวัง เราไป บนไว้นะครับสีก็ไป ทำธุระนะครับ หลาย ๆ อย่างยังไม่เสร็จดีนะครับ ก็มาอัปเดตให้พี่เพื่อนได้ดูได้ชมกันก่อน ก็วันนี้ก็จะไปหาซื้อถ่าน พี่เพื่อนเพื่อนนะครับซื้อถ่านเข้ามา ไว้ในโกดังเราถ่านหุงต้มนะครับ ผมเพื่อที่จะมาผสมดินปลูก นะครับ เพื่อที่จะมาผสมดินปลูก เอาให้แบบเต็มสูตรเลย นะครับ พวกหินภูเขาไฟพวกอะไรเราก็มีกันหมดแล้วมีครบทุกอย่างนะครับ พวก peat moss พวก sphagnum moss อะไรก็มีครบทุกอย่างแล้วนะครับ เนี่ยก็จะเป็นพวก เพอร์ไลท์นะครับเดี๋ยวจะเคลียร์พื้นที่ อันนี้ก็มูลวัวนะครับ มูลวัวก็สามารถ นำมาปรุงดินปลูกไม้ด่างได้นะพี่ๆเพื่อน ถ้ามี คลิปในการขยายพันธุ์หรือ ไหนที่มันเป็นแนวทางดีๆหนุ่มเกษตรก็จะเข้ามานะครับ อัปเดตให้พี่ๆเพื่อน ดูเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดู หนุ่มเกษตรเลี้ยงอ้นนะครับเลี้ยงอ้นเพื่อที่จะ จำหน่ายนะครับ เพื่อความสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วย ส่วนมูลส่วนขี้อ้นนะครับ ผมอย่ามาปล่อยนะ ครับ เนี่ย ขี้เขานะครับ เราเอามาปรุงดินปลูก นะครับ ใส่ไม้ด่างเรา เนี่ยหนุ่มเกษตรก็จะเอามานะครับ อย่าทิ้งเลย พวกนี้นะครับ เป็นมูล เป็นขี้อ้นนะครับพี่ๆเพื่อนซึ่งเขากินไผ่ กินไผ่ข้าวโพด แล้วก็อะไรนะ แล้วก็ อ้อยนะครับ ผมประมาณนี้ เนี่ยเราก็จะได้เอาไปปรุงดินปลูกด้วยนะครับ จะมีวิตามินนะครับ เสริมสร้างวิตามินให้มันได้เยอะๆนะครับ ตอนนี้เราจะขยายได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนไม้แล้วไม่ว่าจะเป็นสวนฟาร์มอ้นนะครับหนุ่มเกษตรเลี้ยงอ้นไปด้วย แล้วก็จะเป็น ควายงาม นะครับ แล้วก็จะทำควายงามเลี้ยงควายงาม ก็ค่อยๆทำไปพี่ๆเพื่อนนะครับทำหลายๆอย่างมันก็วุ่นวายยุ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ วันเวลามันเหลือน้อยนะครับ ประมาณ5-6 เดือน แต่ถ้าในลักษณะที่5-6 เดือนที่มัน ไม่มีใครดูแลนะครับหนุ่มเกษตรก็ต้องเลือกสักทางหนึ่งนะครับ ระหว่างจะไปเกาหลีใต้หรือว่าจะอยู่ที่นี่ ถ้าอยู่ที่นี่แล้ว ไม่มีใครดูแลแล้วก็ไม่มีใครทำ ฟาร์มอ้นเราให้ไม่มีใครดูแลไม้ด่างเราให้ก็หนุ่มเกษตรก็ต้องตัดสินใจอยู่เมืองไทยนะครับ อยู่แบบ เกษตรนะครับ เศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็จะทำ อะไรนะเขาเรียกว่า ศูนย์การเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับพวกไม้ด่าง นะครับ แล้วก็จะเป็นพวก ควายงามพวกอ้นนะครับ เลี้ยงอ้น สวยงามนะครับ ผมก็จะประมาณนี้ เล่นแล้วก็เล่นไม้ด่างไปด้วย นะครับ ให้มันผสมผสานกันไปนะครับเกษตรในการเชิงวิชาการเชิงเรียนรู้อะไรก็ว่ากันไปนะครับพี่เพื่อน ทำได้ก็ทำไปนะครับ อยู่แบบพอเพียง เนี่ยมูลอ้นมันดีอย่างหนึ่งนะครับ ผมมันได้คุณประโยชน์เยอะๆหลายๆอย่างเดี๋ยววันนี้ก็จะไปหาซื้อถ่านซื้ออะไรมานะครับถ่านหนูต้มเอามาผสมดินปลูกท่านใดสนใจดินปลูกสูตรหนุ่มเกษตรนะครับ ทักเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับเพจเกษตรใต้ฟ้าเดียวกันนะครับ เข้ามาได้เลย หรือว่าจะเป็น Facebook นะครับรัฐศาสตร์เครือเนตร นะครับ ก็ทักกันเข้ามา ก็จะประมาณนี้ อากาศร้อนมากเมืองไทยนะครับ อากาศโคตรร้อนเลย ร้อนจริงๆไอ้พวกนี้ก็จะเปลี่ยนกระถางหมดเลยไม้นะครับ ไม้มันโทรมนะต้องจัดสถานที่ใหม่ นะครับสนใจไม้ตัวไหนนะครับ ที่หนุ่มเกษตรลงที่เพจนะครับ ผมก็ทักเข้ามาได้นะครับ ผม พยายามจะปรับปรุงพัฒนา นะครับ หลายๆอย่างนะโอเคนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ นะครับ ส่วนก้านส้มพี่ๆเพื่อน นะครับก้านส้ม ถึงราคามันจะ ไม่ดี แต่เราก็เลี้ยงด้วยความสวยงามเลี้ยงด้วยความชอบนะ นี่ก้านส้มจะมาเปลี่ยนดินใหม่หมดเลย นะครับ เปลี่ยนดินใหม่ให้หมดนะครับ เลี้ยงเพื่อความสวยงาม นะครับ สวยๆอากาศร้อนมากเลย เดี๋ยวเราจะทำไม้ตัดไม้กันนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้ดูนะครับ เล็กๆน้อยๆห้องน้ำห้องรับแขกนะครับ ห้องน้ำ สำหรับ พี่เพื่อนที่เข้ามา ชมไม้หนุ่มเกษตรก็จะมีห้องน้ำนะครับ ไว้รองรับ เราจะไม่ติดเราต้องติดป้ายนะครับทำความสะอาดก่อน ยังไม่ได้ปรับปรุงนะครับไอ้แบบนี้ให้ดูแบบคร่าวๆก่อน นะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนพี่ๆเพื่อน โอเคนะครับผมไว้คลิปหน้านะครับเจอกันใหม่ในการทำไม้นะ วันนี้หนุ่มเกษตรก็อัปเดตนะครับความคืบหน้าที่เราค่อยๆทำกันไป นะครับทีละอย่างทีละอย่างนะครับสำหรับบ้านสวนหนุ่มเกษตรนะประมาณนี้นะครับผมยังไม่ได้เปิดให้ท่านไหนเข้ามานะครับผมเดี๋ยวให้หนุ่มเกษตรว่างๆก่อนนะ ให้ว่างกว่านี้นะครับแล้วก็ให้ทำแบบให้มาตรฐานให้ดูดีกว่านี้นะครับผมก็จะให้พี่ๆเพื่อนนะครับมา แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นนะครับมาดู นะครับมาดูไม้มาดู มาสอบถามมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ